แอสตาคิวมินสองสิ่งในขวดเดียว แอสตาเซนทิน 6 มิลลิกรัม และขมิ้นชัน จัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ เมจิกฟาร์มเฟรช น้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชา อร่อย สดชื่น เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุจิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน หยุดละเลยและมองข้ามสุขภาพดวงตา ให้4 ไบต์ by Happy Life Plus ดูแลสุขภาพดวงตาของคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเนชั่นทันข่าวเที่ยงนะคะ วันนี้เราพบกันวันจันทร์ 1 สิงหาคม 2565 อยู่กับคุณกิติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณ ดิฉันสุภวรรณโต ล่ามแปลภาษามืออาจารย์จันทราสุขสัจธรรมค่ะ
วันนี้เราพบกันเริ่มต้นเดือนใหม่แม้เวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะคุณจ๋าฮะแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนที่
ใช่ค่ะ
8 ของปี 65 แล้ววันนี้เต็มไปด้วยข่าวสารอัดแน่นหลังจากหยุดยาว 4 วันมีทั้งอุบัติเหตุใหญ่ที่โอ้โหแผ่นปูนบนสะพานกลับรถล่วงลง
ใช่ค่ะโหเป็นเหตุสะเทือนใจเมื่อคืนนี้เลยนะ
มาทับเนี่ย ใช่ฮะเป็นภาพที่โอ้โหตอนที่ครอบครัวมาเห็นผู้เสียชีวิตอ่ะโอ้โหตอนนั้นแบบหดหู่สะเทือนใจจริงๆรวมไปถึงเรื่องใหญ่ที่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันก็คือวันพรุ่งนี้เครื่องบินรบ F-35 เนี่ยที่ถูกอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ดึงออกตัดออกไปเนี่ย700 กว่าล้าน
ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะเข้ากรรมาธิการชุดใหญ่ดูนะฮะว่าสรุปแล้วกองทัพอากาศจะได้ซื้อหรือเปล่าเครื่องบิน F-35 วันนี้มีให้ติดตามกันครับ
เราเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บุรีรัมย์กันก่อนคุณผู้ชมมีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปมาเป็นคลิปแล้วมาร้องเรียนนะคะบอกมีปู่กับย่าค่ะถึงขั้นไปล่ามโซ่หลานสาวหลานสาวอายุเพียงแค่11
กับ
ปีเท่านั้นนะคะ
ล่ามโซ่เลยเหรอฮะ
ล่ามโซ่เอาไว้กับบ้าน ทางปู่เนี่ยยอมรับกับทางนักข่าวเลยนะทำจริงๆถามว่าทำไมต้องทำขนาดนี้คนเป็นปู่บอกว่าเพราะว่าหลานสาวดื้อพูดอะไรไม่ฟัง
ฮะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วสุดท้ายตัดสินใจล่ามโซ่ไว้แบบนี้เลยค่ะ
คนนะฮะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะฮะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่บุรีรัมย์คุณผู้ชมคือมีคนใช้ Facebook นะคะเขาโพสต์คลิปเป็นคลิปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้ในบ้านแล้วก็มีคนที่เป็นปู่กับย่าเนี่ยแหละเป็นคนควบคุมนะคะ ที่สำคัญเห็นบอกว่ามีการเอาไม้ตีหลานตัวเองด้วยนะ
โอ้
นักข่าวเราลงพื้นที่เลยคุณผู้ชมคะพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะพอไปถึงนะไปเจอจริงๆน้องคนนี้ชื่อว่าน้องบิวตี้นามสมมุตินะอายุ 11 ปีตอนไปถึงเนี่ยน้องอยู่บ้านเพียงลำพังนะคะที่น่าตกใจคือบริเวณขาซ้ายถูกโซ่มัดกับขาอยู่ค่ะตอนนั้นปู่กับย่าไม่อยู่บ้านนะคะนี่เป็นสภาพน้องขออนุญาตเบลอเอาไว้คุณผู้ชมนะ แล้วกู้ภัยไปตรวจสอบตามร่างกายมีร่องรอยช้ำหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณลำคอนะคะ ทางกู้ภัยก็เลยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างนั่นแหละค่ะนี่ช่วยกันถอดโซ่ออกจากขาของน้องน้องบอกเจ็บเจ็บเจ็บขาแล้วก็น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าสาเหตุที่ปู่กับย่าล่ามโซ่เพราะว่าปู่กับย่าไม่ให้ไปเล่นกับเพื่อนค่ะบางครั้งน้องบอกน้องอยู่บ้านคนเดียวก็เหงาอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเล่นกับเพื่อนแต่ปู่กับย่าบอกไม่ให้ไปและปู่กับย่าก็ชอบเอาไม้มาตีมัดเอาไว้บางทีน้องบอกบีบคอน้องด้วยถึงขั้นบอกกับนักข่าวบอกกับกู้ภัยหนูเจ็บหนูเจ็บหนูกลัวหนูกลัวค่ะ
หนูดื้อหรือลูกหนูไปเที่ยวหรือไง
ไม่หนูไปเล่นกับเพื่อนค่ะ
อ๋อแค่ไปเล่นกับเพื่อนเฉยๆตากับยายทำยังไงหนูบ้างอ่ะ
หนูไปเล่นเกือบทุกวัน มัดหนูไว้ค่ะ บางทีก็บีบคอหนูด้วย เจ็บ
กลัวไหมลูก กลัวไหม
กลัวค่ะ